อ่ะเพลงลูกอ้อนครับเพลงใหม่ฝากไปด้วยนะครับ โอ้ยถ้วยตาไก่ใหญ่มากอ่ะ แค่ได้จ้องหัวใจก็สั่น มองเข้าไปยิ่งลึกยิ่งหวั่นเธอก็รู้ใช่ไหมว่าใจฉันมีแค่เธอ ไม่เคยคิดจะคุยให้ผ่าน ลึกข้างในฉันเองต้องการคำว่ารักคำเดียวจากเธอ หรือต้องให้ไรเวทมนตราคาถา มา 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 ขอให้ดวงดาราขอให้ฟ้านั้นช่วย เปิดทาง หรือต้องให้ร้องเรียกโดยเสน่หา มา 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 ไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ไหนโปรดมาฟังเสียงหัวใจ ฉันที ให้เธอลุก และเธอ ฉัน จากนี้ ในยามราตรีที่เธอหลับไหลจะพบกับฉัน เธอจงลุก และเราฉัน ตราบนานเท่านานจงอยู่ด้วยกันแสงจันทรา หรือต้องให้ไรเวทมนตราคาถา มา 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 ขอให้ดวงดาราขอให้ฟ้าช่วยเปิดทางไม่ขอหรือต้องให้ร้องเรียกโดยเสน่หา มา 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 ไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ใดโปรดมาฟังเสียงหัวใจ ฉันที ให้เธอลุก และเธอ ของฉันจากนี้ ในยามราตรีที่เธอหลับไหลจะพบกับฉัน เธ ตราบนานเท่านานจงอยู่ด้วยกันใต้แสงจันทรา ตราบนานเท่านานจงอยู่ด้วยกันใต้แสงจันทรา ตราบนานเท่านานขออยู่คู่กันชั่วนิ รันดร์กาล ขอบคุณมากเลยครับโอ้โห ขอบคุณในไลฟ์สดนะครับเดี๋ยวขอบคุณมากนะครับเป็นค่าตั๋วกลับกรุงเทพในวันนี้นะครับขอบคุณมากครับ คุ้มค่าแล้วครับนะฮะ ขอบคุณครับรักทุกคนครับ ขอบคุณครับ แถมให้ด้วยนะฮะอ๋อเลย นะ ขอบคุณครับทิ้งตั๋วเลยใช่ไหมนี่แหละเพราะว่าแต่งตัวเลขซับไง นี่ แต่งตัวนี่เขียวเหนียวซับ ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้โห ชอบอะอยู่ท่ามกลางคนรวย อ่ะ จ้าใครอ่ะ จะให้เลยเหรอฮะ ใครอะครับเอาอีกแล้วเหรอครับคุณแม่ โอ้โห อ่ะ นักร้องอกหักเหรอครับ อืมคิดถึงมากเลย ไม่ไปตามไม่ไปหาที่กรุงเทพมั้งอะ ตามไปยังไงคนเดียวล่ะตามได้ มาชนเดียวเลยไงน่าสงสาร สงสารคุณแม่แม่ สงสารก็ร้องเพลงให้ฟังหน่อยเพลงนักร้องอกหักแล้วครับ ร้องไหนนะ เดี๋ยวนะเราลืม ร้องไงนะนักร้องอกหักอ่ะ สอนเพชรมีเพียง ก็แค่เสียง เพลง ไม่ไม่เป็นกบอะไรไม่มีรถเก๋ง ติดแอร์บีบแต่เป็นแฟน เรียกน้องมีสาวเนี่ยคนเรียกไอ้พันบ้านอยู่สุพรรณ อำเภออู่ทองอาชีพก็แค่นักร้องไม่ใช่เจ้าของ ภาษา คนสวยเลยเมินเรียกไม่เลี้ยวมองเพราะ เป็นนักร้องเพราะน้องคนรวยเรียกหาเคยคล้องมาลัยช่วยเป็นแรงใจขอเพลงเรื่อยมา เดี๋ยวนี้เจอพี่หลบหน้า นั่งเก่งวางท่าเข้าบานโก ต่อไหม คนที่เคยรักกัน มาลืมสัมพันธ์ไอ้ทันแทบร้องไห้ โฮ เพลงยาวมากไม่นึกว่า แฟนที่เคยเกี่ยวแขนคนอื่นคงโชคนักร้องที่เคยของโลกกลับได้กลา มันน่าน้อยใจ เพิ่งรู้ว่าเราที่เขาไม่ มองเพราะเป็นนักร้องไม่เคยซื้อทองให้ใส่ ไม่เหมือนคนรวยซื้อของสวยๆมาฝากเอาใจ ไรอันจะมีอะไร อย่างดีก็พลานั่งหน้า เวที ขอไม่ เอาไปขายต่อ
หน้าเวที
มันจบไปแล้ว ขอบคุณครับเมื่อกี้จบไปแล้วขอบคุณครับแม่ ขอบคุณทุกคนนะฮะขอบคุณครับ
และตอนนี้ขอเสียงปรบมือดังให้กับคุณไรอันอีกครั้งค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สุดยอดมากๆแฟนคลับวันนี้ปลื้มปริ่มมากๆเลยถูกไหมคะโอ้อยากอยากจะช่วยคุณไรอันถือมากๆเลย
ขอบคุณครับ ถูกครับ รู้สบายมากเลยครับ
ค่ะ นี่เดี๋ยวระหว่างนี้ขออนุญาตนะให้คุณไรอันได้แนะนำนะคะหรือว่าฝากผลงานสักเล็กน้อยนะคะค่ะ
ครับ เอ่อผลงานตอนนี้ก็เดี๋ยวจะมีช่วง ยี่สิบเจ็ดธันวาครับมีแฟนมีตนะครับยังไงก็แล้วก่อนก่อนที่จะมามีคอนเสิร์ตคุณพระช่วยนะครับวันที่ห้า
ค่ะ
หก เจ็ดธันวาคมครับที่ที่ไหนนะโบ
ที่ไหนนะคะวันที่ห้าหกเจ็ดค่ะ
สยามพิกฮอ สยามพิกฮอใช่ครับนะฮะยังไงก็ฝากด้วยนะครับเดือนธันวานี้แม่ๆจะเสียตังค์กันค่อนข้างเยอะเลยนะครับยังไงสู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้ครับ
ขอบคุณค่ะขอเสียงปรบมือนะคะให้คุณไรอันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณข้างบนด้วยนะครับที่มาสนุกสนานกันนะคุณพี่ด้วยครับ
ค่ะ อบอุ่นมากๆเลยขอบคุณนะคะคุณไรอันวันนี้โหฝันดีแน่นอนนะคะคุณแม่คะทุกท่านเป็นแรงบันดาลใจให้ดิฉันมากๆเลยนะคะที่อยากจะตั้งใจทำงานแล้วก็หาเงินมาไปแบบนี้เนาะขอเสียงปรบมือให้กับคุณแม่นะแฟนคลับทุกท่านด้วยนะคะพี่ๆของเรานะคะน้องๆของเราด้วยแฟนคลับน่ารักมากจริงๆนะคะช่วงนี้ขออนุญาตให้คุณไรอันได้พักผ่อนสักครู่หนึ่งนะคะก่อนที่จะเดินทางกลับนะคะวันนี้เป็นยังไงบ้าง
ขอบคุณสิครับขอบคุณครับ